นะ มายืนอยู่หน้าสวนที่สวนสมุยจุดชูถึงบ้านตะเกียบวันนี้วันนี้ฝนฝนตกแต่เช้าเลยครับ บรรยากาศนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมนะชม รถวิ่งลุยน้ำโอ้โหรถวิ่งลุยลุยลุยน้ำที่ถนนโอ้โห บรรยากาศบางคันก็ลุยตรงนี้ลุยลุยเข้ามานี่เนี่ยบรรยากาศดูดูดู เออ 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 นะจะไปจะไปจะไปตัดจะไปตัดโน้นจะไปตัดกล้วยตรงโน้น ไปลุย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 ฝนไปตัดกล้วยนั่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูไปชมกันดูเนี่ย โอ้ นะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ลองลองไปดูนี่นี่เตรียมอันนี้ไว้แล้วลองลองเยื่ออยู่นะนะเดี๋ยวแล้วกลางร่มไปนะกลางร่มกลางร่มไปนะนะ นะกลางร่มไปตัดนี่นี่เดี๋ยวใส่ชุดกันฝนไว้ด้วยนะใส่ชุดกันฝนไว้ด้วย อ๋อใส่ชุดกันฝนไว้ด้วยนะนะเดี๋ยวเรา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 ไปดูไปดูไปดูตัดกล้วยมันก็เทียนนี่เหมือนรถลุยน้ำรถลุยน้ำโอ้โห ดูมามามาเป็นฝูงมาเยอะตอนนี้ โอ้มาแล้วว่าให้มาเที่ยว kohsamui กันเพลินๆนะสนุกนะฝนตกครับนะฝนตกช่วงนี้ฝนตก โอ้โหนี่เต็มที่เลยตอนนี้เต็มที่เลยกระจายน้ำกระจายโอ้โห โอ้ น้ำกระจายโอ้ นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัดกล้วยกัน นะนะฝนตกครับมาบรรยากาศดีมากเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวอะไร นะเราจะมอใจนี่นะ รถยนต์นะ นะ นะนะมาพักผ่อนกลางเต็นท์พักผ่อนในสวนนะสนุกสนุกครับบรรยากาศก็ได้ได้ได้ไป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 ตัดกันดูนะเราไปตัดกันดูครับ ตัดกล้วยครับ อ่ะเราไปดู นะนะ เนี่ย สีร่มหน่อย อ่ะ ฝ่าฝนไปดูครับ ฝ่าฝนเลยนี่นี่ นี่ครับมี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 เลื่อยไปด้วย นี่ ลุยน้ำเลย เดินลุยน้ำ นี่ โอ้โหเจ๋วมาก โน่นกล้วยอยู่ตรงโน้นครับ กล้วยอยู่ตรงโน้น นะ เราไปตัดดูครับ บรรยากาศนี่ โอ้โห นี่ครับมีกล้วยเยอะนะโน่นกล้วยกล้วยกล้วยหักกล้วยกล้วยหอมทองก็มีนะ นะกล้วยหอมทองก็มีมีกล้วยเยอะเนี่ยกล้วยนี่ก็อีกเครือนี่นะ นะอันนี้ยังตัดไม่ได้ครับ มีตรงโน้นให้ตัดได้ นะกล้วยสวยๆยามฝนตกนะนะ นะ ตอนนี้ก็ผ่านต้นมะนาวมะนาวนี่ต้นมะนาว นะ นี่ลูกมะนาวเยอะเลย นะเป็นโน้มกิ่งในตรงนี้นะเป็นเยอะ เอาลูกเยอะนี่นี่ นี่ตรงนี้ก็เครือสวยนี่ตัดได้ครับนี่นี่นี่ที่บอก นี่ เครือนี้ นี่ครับ นะ นะเอาตัดกล้วยกันดูนะ เดี๋ยวเราไปไปตัดด้านหลังนะ นะ ไปด้านหลังครับ โอ้โห โอ้ง่ายๆนะ นะลองดูว่าตัดกันมาได้ป่ะนะ โอ้โห นะต้องลุยกันหน่อยครับนะ ต้องลุยกันหน่อย โอ้โห ไปย้อนด้านหลังไปด้านหลังครับโน่นบรรยากาศดีมากนะ สุดยอดนะเที่ยวนะเที่ยวชมพักผ่อนครับนะโอ้โหฝนตกเต็มที่เลยนะฝนตกไม่แรงนะครับนะวันนี้ นะฝนตกทั้งวันแล้วครับนะ โอ้สนุกครับมา มันมากๆนี่ครับ นี่ครับ เรื่อยที่ต้นมันก่อน นี่ครับ ลงมาแล้วโอ้ โอ้โหไปดูครับ ไปดูครับ ไปดูครับ โอ้โหวันนี้ได้กล้วยแล้วได้กล้วยกินแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ตัดไว้ก่อน นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ โน่นครับอยู่โน่นครับ โอ้โน่นครับ ได้มาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ ได้มาแล้วนะ ทิ้งรถทิ้งนี่ไว้ก่อนนะทิ้งเรือไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเก็บกล้วยก่อนครับ โอ้นี่ครับ ได้กล้วยแล้วได้กล้วยแล้ว ได้กล้วยแล้วครับโอ้โหนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ โอ้โหลงทับนี่นี่นี่ครับ นี่ครับได้ได้เครือแล้วได้เครือแล้วโอ้โหนี่ ได้เครือมาแล้วครับนี่นี่นี่ครับ โอ้โหนี่ นี่ครับ โอ้โหได้กล้วยเครือมาแล้วนี่ นี่ครับโอ้เดี๋ยวเอาก่อน ไปตรงนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับได้เขือกล้วยแล้วโอ้โหเยี่ยมมากๆสุดยอดเนี่ย โอ้โหเนี่ยได้กินกล้วยอ่ะ นะ จะสุกแล้วครับนะ โอเคครับนะ นี่ได้ผลโอ้นี่ครับ ฝนตกเต็มที่เลย โอ้มันน่าว่าไง นะเดี๋ยวเข้าบ้านครับนะ มาตัดให้ชมกันก่อน โอเคเยี่ยมมากสุดยอดนะ ภารกิจสำเร็จแล้วครับโอ้โห ตัดกล้วยหน้ายาฝนตกครับ ตอนฝนตกเลยโอ้โหบรรยากาศ นะลุยๆหน่อยนะโอเคครับมานะเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาขนกล้วยไปครับมาโอเคครับ นะ บรรยากาศดีมาก สุดยอดโอ้โห นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นะ นะ ไปดูผลงานผลงานถ่ายภาพของผมโอเคครับมา สวยมากโอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศเต็มที่เลยฝนตก ฝนมาที่ชายคาโอ้โห เต็มที่เลย บรรยากาศมาเที่ยวชมกันนะสนุกสนุกครับมันมันลุยลุยนะลุยฝนครับลุยฝนตกหนักนะ โอ้นี่ลุยฝนตกหนักเลย นะ บรรยากาศเดียวมานี่นี่มีอีกนะ นะ กล้วยกล้วยหอมทองมากเป็นครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โตได้กินนะ นะได้กิน เต็มที่ไม่ต้องหน้าหัวครับนี่ สวยๆเลยนะโอเคครับนะ อ่ะวันนี้แค่นี้ก่อนครับนะ นะยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับเที่ยว kohsamui ครับโอ้โหน้ำฝนตก น้ำไหลเต็มเลย โอ้โหเยี่ยมมาก นี่ครับบรรยากาศ นะโอเคนะ รถวิ่งลุยอยู่น้ำโอ้โห เดี๋ยว สุดยอด นะ โอเคครับอ่ะวันนี้แค่นี้ก่อน โอ้มันมากๆสุดยอด นี่บรรยากาศ โอ้โหเลยเจ๋งมากเลย นี่ครับ โอ้โหฝน อ่ะฝนตกเต็มที่เลยเห็นไหมนะมันมากๆสนุกเยี่ยม